สบายสบาย ไปที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนี่เองนะครับนี่พี่น้องใช้เทคนิคของตนเองเลี้ยงปลา3ประเภทอยู่ในบ่อเดียวกันไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะครับอาหารต่างๆใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นมาเลี้ยงเองได้กำไรดีด้วยผู้สื่อข่าวของเราสามารถคุ้มทรงธรรมไปดูเรื่องนี้เชิญเลยครับ
ทุกๆเช้าพี่วสันต์จะนำอาหารมาให้ปลาที่เลี้ยงไว้ในบ่อดิน ทั้งปลาจาระเม็ดปลานิลและปลาสวายที่เลี้ยงรวมอยู่ในบ่อเดียวกัน 3 บ่อ พื้นที่กว่า 11 ไร่
สาม
ในตำบลบ้านไร่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัด
โอ้อย่างนี้เลย
ครับเนี่ยมัน
ราชบุรี
ก็มากิน
โดยก่อนหน้านี้เคยเลี้ยงปลาดุกและปลานิลแต่ประสบปัญหาในเรื่องราคาปลาตกต่ำหลังจากศึกษาหาข้อมูล
โอ้นี่ก็ตัวใหญ่แล้วเนาะ
จากหนังสือและเว็บไซต์พบว่า
ใหญ่แล้วเนี่ย
สามารถเลี้ยงปลาชนิดอื่นรวมกับปลานิลได้
ตั้งแต่เล็ก
จึงเริ่มทดลองนำปลาจาระเม็ดและปลาสวายมาเลี้ยงรวมบ่อเดียวกัน ปรากฏว่ามีการเจริญเติบโตดี
เพราะถ้าเราเลี้ยงชนิดเดียวเนี่ยปลานั้นปลามันก็เหมือน เปรียบเสมือนเรายกง่ายเหมือนคนน่ะไม่แย่งกันกินไม่มีลูกคนเดียวให้มันกินมันกินมั่งไม่กินมั่งแต่มีลูกหลายคนปุ๊บเนี่ยมันจะแย่งกินกลัวไม่ได้กินเนี่ยอย่างปลานี่นะถ้าเราปล่อยลงไปจะปลาสวายอย่างเดียวนะมันก็กินเมื่อไหร่ไอ้ตัวไหนก็ไม่กินก็ไม่กินไปทีนี้ไม่กินไอ้ปลาไปลงไปล่างไอ้ปลาจระเม็ดมันกินหมด อาหารก็ไม่เหลือไงไม่งั้นน้ำอย่างเงี้ยผมยังไม่ 3-4 เดือนไม่เคยถ่ายเลยนะ
วันนี้ก็เลยปลดหนี้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วแล้วก็80 ตังค์
ใน1บ่อขนาด 3 ไร่ ระดับความลึกของน้ำไม่ควรเกิน
ผมนี่มันขึ้นมาเล่นน้ำแล้วหากินด้วยนะ
1-1 เมตรครึ่ง จะใส่ปลาประมาณ
เนี่ยปลา
20,000 ตัวโดยแบ่งเป็นปลาสวาย
ไอ้สวายกินบน
10,000 ตัว ปลานิลอีก 5,000 ตัว พอเลี้ยงปลาทั้ง2ชนิดได้ 1-2 เดือน จึงปล่อยปลาจาระเม็ดตามลงไปอีก 5,000 ตัว ให้อาหารวันละ 2 ครั้ง เช้าและเย็น ปลานิลกับปลาสวายจะกินอาหารตามผิวน้ำ ส่วนปลาจาระเม็ดกินอาหารตามพื้นก้นบ่อ ซึ่งเป็นข้อดีจะช่วยทำให้บ่อสะอาด ไม่มีสารอาหารตกค้าง ใช้เวลาเลี้ยงไม่เกิน 10 เดือน ก็จับขาย มีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงบ่อ แต่ละปีมีรายได้กว่าหลายแสนบาท
เพราะถ้าอาหารเนี่ยตอนนี้ถ้าอาหารปลาลอยเนี่ยก็ตกโลเกือบ20 บาทอ่ะ
ครับ
20 บาทเราคิดอาหารเนี่ยถ้าเรากินอาหาร3 โลมันถึงเป็นแลกเนื้อปลา1 โลถ้าเราเอาแค่15 บาทแต่ก็ไม่ต้องถึง20 3 โลเท่าไหร่45ยังแน่ๆแหละ
ครับ
เหลือแน่ๆ200,000 จะบอก
เหลือเลยหักต้นทุนแล้ว
หักต้นทุนแล้ว
อ๋อเรามาให้ตรงนี้
เนี่ยที่กินของมันคือหยุด
อ๋อ เศษหมูที่เหลือจากให้ปลาดุกนะครับพี่วสันต์ก็จะมาให้ปลาจาระเม็ดปลานิลและปลาสวาย จากที่เดิมนะครับเคยใช้เป็นอาหารเม็ดตอนนี้นะครับช่วยลดต้นทุนกว่า4 เท่าตัวเลยครับ
การให้อาหารจากเศษเนื้อหมูและใบผักช่วยลดต้นทุนค่าอาหารได้หลายเท่าตัว ซึ่งพี่วสันต์ยังแนะนำอีกว่าการเลี้ยงปลาจะประสบความสำเร็จได้ เกษตรกรต้องศึกษาหาความรู้ แล้วนำมาปรับใช้ต่อยอดก็จะประสบความสำเร็จ สามารถคุ้มทรงธรรมสำนักข่าวไทยสมทรายงาน
อ๋อนี่เราก็ปลูกรอบบ่อ
รอบบ่อ
ปลูกไว้
ปลูกไว้ประมาณ
คุยขโมงข่าวเช้า